มาแล้วเจ้าอาหารแลงวันนี้เจ้าคั่วชะอมหมูสับเจ้า ดูคลิปวิดีโอตรงนี้ได้เลยค่ะ ทำง่ายๆอร่อยด้วยค่ะ วันนี้ทำง่ายสั้นๆมาให้ดูค่ะ ทำตามคลิปก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ น่ากินน่ากินแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
ใช้เป็นหมูสับกับชะอมค่ะ แล้วก็หอมแดงหั่นซอยค่ะ แล้วก็ พริกแดงจินดา หั่นสวยๆแบบนี้นะเจ้า ทุกท่านด้วยนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณพรฟู้ด Story ด้วยนะคะ จะมาดูทำให้ทุกเช้าอาหารทานเองทุกมื้อค่ะ เราทำอาหารเมนูอาหารทำเอง มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ มาทำกับข้าวกันเลยนะ เรามาผัดกันชะอมกันนะทุกคน มาเริ่มผัดชะอมกันเลยค่ะ มันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่1ช้อนค่ะ พริกให้หอมค่ะ พริกหอมแล้วใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูลงไปผัดเลย เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ พอคลุกคลิกค่ะ พอคลุกคลิกนะคะ เติมน้ำพอคลุกคลิกค่ะ เพื่อไม่ให้หมูเราแข็งนะคะ ถ้าเราผัดแห้งหมูเราจะแข็งค่ะ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณพรด้วยนะคะ คุณพรฟู้ด Story ค่ะ อันนี้เราผัดหมูให้หอมกรุ่นๆแบบนี้ค่ะ ชะอมเราใส่ที่หลังใส่แป๊บเดียวก็เสร็จเลยชะอมนะคะ ตอนนี้เราผัดให้หอมก่อน คั่วชะอมใส่หมูค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนก็พอนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ 1ช้อนน้ำมันหอยลงไปค่ะ ซอสหอยนะคะ ใส่ซอสหอยลงไปผัดค่ะ ใส่ชะอมลงไปได้เลยค่ะ ใส่พริกแดงจินดาลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาตักใส่จานกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากเลย ขอชิมก่อนนะคะ อร่อยอ่ะ <laughs> อร่อยมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมง่ายไหมคะทุกคน ง่ายและก็อร่อยด้วยค่ะชะอมคั่วหมูสับ ฝากกดติดตามช่องคุณพรฟู้ด Story ไว้ด้วยนะคะ